10 อันดับนักแสดงเกาหลีใต้ที่สวยที่สุดในปี 2023 เว็บจัดอันดับ King Choice ได้เปิดให้โหวต 10 อันดับนักแสดงหญิงที่สวยที่สุดในเกาหลีใต้ประจำปี 2023 ครั้งนี้มีผู้โหวตเกือบ 900,000 คน ใครคือแชมป์ของรายการนี้เราไปดูกันเลยนะคะ อันดับ 10 ปาร์คจียอน ปาร์คจียอนซึ่งปัจจุบันอายุ 30 ปี เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปเทียร่า นอกจากจะเป็นนักร้องแล้ว เธอยังได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์และซีรีส์หลายเรื่อง มีผลงานชิ้นเอกมากมาย เช่น เปิดตำราปราบเด็กแสบ และทะยานสู่ฝันบัลลังก์แห่งดาวซีซั่น 2 เธอมีหน้าตาโดดเด่นมาตั้งแต่เด็ก เมื่ออายุ 15 ปี เธอได้รับรางวัลใหญ่จากการคัดเลือกนางแบบ โครงหน้าของเธอคมเข้มกว่าคนเอเชียทั่วไป ตาเล็กเรียวยาว สันกรามชัด ดูสวยงามมาก นอกจากนี้เธอยังเคยถูกยกเป็นประเด็นดังที่เกาหลีที่เธอมีใบหน้าคล้ายกับดาราดังระดับซุปตาร์ตัวแม่อย่างคิมแตฮี จนได้รับฉายาคิมแตฮีน้อยหรือคิมแตฮี2 จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอได้รับความนิยมในหมู่ชาวเน็ตต่างประเทศในการโหวตให้อยู่ในอันดับที่ 10 อันดับ 9 คิมโกอึน เชื่อว่าแฟนๆละครเกาหลีหลายคนคงคุ้นเคยกับคิมโกอึนเป็นอย่างดี เธอกลายเป็นที่รู้จักในฐานะนางเอกเรื่องกอบลินคำสาปรักผู้พิทักษ์วิญญาณ ละครเรื่องนี้ทำให้อาชีพของเธอก้าวไปสู่จุดสูงสุด เธอมีดวงตาที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ดูมีเสน่ห์มาก และมีสันจมูกที่โด่งและตรงมากเช่นกัน รูปลักษณ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเธอผสมผสานกับทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยม ทำให้ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ผู้ชม อันดับ 8 ไอยู ไอยูเป็นที่รู้จักของสาธารณชนในฉายาน้องสาวเกาหลีแห่งชาติมาโดยตลอด ด้วยรูปร่างหน้าตาที่ดูน่ารักสดใส ผิวที่เรียบเนียนของเธอบวกกับเสียงร้องอันไพเราะของเธอ จึงทำให้แฟนๆหลงรักเธอได้ไม่ยาก นอกจากการร้องเพลงแล้วเธอยังเข้าสู่วงการบันเทิงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาอีกด้วย แม้ว่าเธอจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงทักษะการแสดง แต่ด้วยความพยายามของเธอ ทักษะการแสดงของเธอจึงได้รับการยอมรับ และเธอก็ได้รับโอกาสมากมายในการถ่ายทำละครเรื่องใหม่ๆ อันดับ 7 คิมยูจอง คิมยูจองเริ่มต้นจากการเป็นดาราเด็กด้วยใบหน้าที่น่ารักไร้เดียงสา แล้วพอโตขึ้นมาเธอก็กลายเป็นนักแสดงสาวที่สวยสะพรั่งมากๆ ตอนนี้เธออายุเพียง 24 ปีเท่านั้น แต่ทักษะการแสดงของเธอดีมาก และเธอมักจะได้รับคำชมจากรุ่นพี่ในวงการเดียวกัน นอกเหนือจากทักษะการแสดงที่โดดเด่นแล้ว เธอยังมีนิสัยที่โดดเด่น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงได้รับคำชมจากสาธารณชนว่าเป็นจอนจีฮยอนคนต่อไป ผลงานชิ้นเอกของเธอได้แก่ลิขิตรักตะวันและจันทรา รักเราพระจันทร์เป็นใจ สะดุดรัก 24 ชั่วโมง และล่าสุด My Demon ซึ่งผลงานทั้งหมดได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ อันดับ 6 ฮันฮโยจู ฮันฮโยจูเป็นนักแสดงที่ได้รับความสนใจอย่างมากในวงการละครเกาหลี เธอมีผลงานชิ้นเอกมากมาย เช่น อุบัติรักข้ามมิติ มรดกรัก ฉบับพันล้านวอน และ Moving เป็นต้น ฝีมือการแสดงของเธอดีเยี่ยม และเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมอย่างมาก นอกจากการแสดงที่โดดเด่นของเธอแล้ว จุดเด่นที่น่าดึงดูดที่สุดของเธอก็คือรอยยิ้มอันแสนหวานของเธอที่ดูเหมือนจะเยียวยาหัวใจของผู้คนได้ และเธอยังได้รับการขนานนามจากสาธารณชนว่านางฟ้าแห่งรอยยิ้ม อันดับ 5 แบซูจี นักแสดงสาวเจ้าบทบาทเจ้าของดวงตากลมโตและฟันกระต่ายสุดน่ารัก ซูจีมีรูปลักษณ์ที่อ่อนหวานและเป็นที่รู้จักในนามรักแรกแห่งชาติ เธอมีชื่อจริงว่าแบซูจี เข้าสู่วงการจากการเดบิวต์เป็นสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปมิสเอ ตอนที่เธอเดบิวต์เธอมีอายุเพียง 16 ปีเท่านั้น ทำให้ทุกคนมองเห็นถึงความบริสุทธิ์น่ารัก แม้ว่าปัจจุบันเธอจะโตเป็นสาวแล้ว แต่เธอก็ยังสวยและเพิ่มความเป็นผู้หญิงเข้าไปอีกมาก ซึ่งปัจจุบันเธอผันตัวจากไอดอลเกาหลีมาเป็นนักแสดงแบบเต็มตัว จากนั้นเธอก็มีผลงานการแสดงมาให้เราได้รับชมอยู่เรื่อยๆนะคะ อันดับ 4 คิมจีวอน คิมจีวอนนักแสดงสาวสวยดาวรุ่งที่ไม่ว่าจะรับบทหลักหรือบทรองก็ดูโดดเด่นและดึงดูดสายตาคนดูได้ทุกเรื่อง ทั้งบทลูกคนรวยที่นิสัยเสีย แพทย์ทหาร หญิงสาวที่ดิ้นรนสู้ชีวิตอยู่ในปูซาน คิมจีวอนเดบิวต์จากงานโฆษณาเมื่อปี 2010 และเป็นที่รู้จักในฉายาโอลาซีเกิล ความงามของคิมจีวอนโดดเด่นพร้อมกับความสามารถรอบด้าน เธอสามารถเอาชนะใจผู้ชมด้วยภาพลักษณ์และเสน่ห์ที่ล้นเหลือของเธอ จนได้รับการโหวตให้อยู่ในอันดับที่ 4 นักแสดงหญิงเกาหลีใต้ที่สวยที่สุด อันดับ 3 คิมโซฮยอน คิมโซฮยอนเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่เด็ก เธอเป็นที่รู้จักในนามรักแรกแห่งชาติและน้องสาวแห่งชาติ ด้วยรูปลักษณ์อันอ่อนหวานของเธอเป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมมากมาย แม้ว่าเธอจะอายุเพียง 24 ปี แต่ทักษะการแสดงของเธอได้รับการยอมรับจากรุ่นพี่และผู้ชมจำนวนมาก โดยเฉพาะในซีรีส์เรื่องชีวิตใหม่หัวใจไม่ลืมรัก เธอเล่น2บทบาทในคนเดียวซึ่งยากมาก จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่เธอได้รับการโหวตให้ขึ้นมาอยู่ใน3อันดับแรกนักแสดงหญิงเกาหลีใต้ที่สวยที่สุด อันดับ 2 แชซูบิน แชซูบินเป็นหนึ่งในนักแสดงละครเกาหลีที่โด่งดังและสวยงามที่สุด เธอมีดวงตากลมโต จมูกโด่ง และใบหน้ารูปหัวใจซึ่งดูสะดุดตามาก นอกจากรูปร่างหน้าตาที่โดดเด่นแล้ว เธอยังมีความสามารถในการแสดงอีกด้วย แชซูบินมีออร่าในการแสดงซึ่งนักแสดงอายุน้อยส่วนใหญ่ยังไม่สามารถแสดงออกมาได้ เมื่อเธอแสดงผู้ชมก็จะลืมความเด็กของเธอไป เพราะเธอสามารถแสดงบทในระดับสูงๆและมีชั้นเชิงได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเอง และแชมป์ในปี 2023 ก็คือคิมจีซู คิมจีซูหรือที่รู้จักกันในนามจีซู สมาชิกวงแบล็คพิงค์ชื่อดังของเกาหลีใต้ มีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น นอกเหนือจากรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดของเธอแล้ว เธอยังแสดงออร่าส่วนตัวออกมาราวกับออร่าของนางฟ้าอีกด้วย ซึ่งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจีซูได้เริ่มถ่ายทำละครโทรทัศน์ และได้รับการสนับสนุนจากผู้ชมมากมาย หลังจากแสดงใน Snowdrop ในปี 2020 และในปี 2023 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป เธอก็ได้รับการโหวตให้เป็นนักแสดงหญิงเกาหลีใต้ที่สวยที่สุด จากเว็บไซต์ King Choice ด้วยคะแนนโหวต 26,435 คะแนนโหวต นี่ก็คือ 10 อันดับนักแสดงหญิงเกาหลีใต้ที่สวยที่สุด ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดในเว็บไซต์ของ King Choice นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ